หัวรถได้แค่เดียวหั่นก็ย่อไปแหมน้ำหนัก
แล้วแต่เราว่าเราบ่กินแต่ว่าเด็กย่อแล้ว
ใส่กระตุก เรียบวงเลย เข้าน้ำมันบ่ มาฮอดมาถึงกะพี่น้องเอ้ยเนาะ แผนกไผแผนกมันนี่ดีแด้นี่แผนกแม่ครัวเฮา เช้านี่ไปส่งน้องเซอร์แล้วก็ไปซื้อน้ำมาเพิ่ม สัตว์กินหลายเนาะแฝดเนาะ น้ำว่านี่เกือบ 100 แพ็คเบิดเลย <laughs> กินหลายอีหลี
กินหลายแล้ว
ขวดน้อยกะคือว่าอากาศเย็นอยู่บ่แฝดบ่
แต่นั่นก็ยังบ่พอ หมู่ไรเมื่อก่อน
หมู่ไรเมื่อก่อนแม่นอยู่ เมื่อคืนนี่เนาะ
เดี๋ยวน้ำสิเบิดก่อน
ก็เลยไปเอาน้ำมาเพิ่มอีกเด้อ กินตามสบายเด้อมื้อนี้เด้อ
เต็มที่บ่
เออ กินเต็มที่มื้อนี้นะ เอาน้ำมาเพิ่ม แล้วก็ถ้วยโฟม บ่วง บ่วงก็ซื้อเพิ่มพี่น้อง บ่วงยาง บ่วงเหล็กซื้อเพิ่ม หากะสิมาเนาะ มาก็พอดีเด้อ นี่ทางแม่บ้านแม่ครัวเฮาเด็ดผักเด็ดหญ้ากัน ทางนั้นเขาแม่โอน ป้าจอย สาวบุญ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอีสัง ปอกผักเทียม ปอกกระเทียม เดี๋ยวเอาแต่ยอดแล้วมันยาวเลยเนาะ อันของนั่นได้นี่
หวานแต่โดนนะเด้
ของหมอพรบ่ ของหมอดวงบ่
บ่ของหมอ
เห็นหมอดวงเอามาคืน
แม่เราเอามาเมื่อคืนนี้จัก
เอาทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็งามแท้นี่
มันทันได้เป็นดอก แล้วล่ะบ่
นี่ต้นบ่ตัวนี้
บ่ ตรงสะดวงนะ
บ่ เราเอามาแบบนี้เลย นี่แหละ เออ อันนี้แหละ คือนี่นะ
แต่เช้าพุ่นนะ
คือมัวแท้ กล้องก็สีมัวๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย นี่แหละพอดีแหละ อัน โดย ผู้บางคนเพิ่นก็ว่าท่านได้อาบน้ำอาบน้ำมาวะ โดย <laughs> ก็เหมาะแล้วแหละกับกล้องมัวๆแบบนี้นะ <laughs> บางคนว่าท่านได้แก้วนั่นขี้หูขี้ตาว่ะ ดีแล้ว ยังบ่เห็นคัก เอา เฮารีบมาแต่เช้าเนาะ นึ่งข้าวแต่เช้าโดดห้วย ว่าบ่ได้เลย นี่ก็เด็ดเอายอดอ่อนมันพี่น้องเนาะ หอมยาวเลย ปาไว้จักหน่อยเป็นดอกได้หน่อย เป็นดอกเป็นหมากนี่
เอาไป
ทักกันนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
คือใบ
เออ ใบผักกาดนะแม่น
นั่นใบมันมน มันก็บ่ถึงว่าสิคือผักกาดแห้ง อันนี้ผัก
แม่เข้าไป เฮาเข้าใจไปซั่นแหละ อันเฮามายำใส่สลัดหั่นไหน
อันนี้ตั้งสาย
ไปโลดบาดเฮ็ด
คือว่า
ใบอัน
มันก็มีชื่อใบชื่อ
คือผักกาด คือผักกาดตด คือผักกาดหมี
ตั้งสายเดียวกันได้นี่
เป็นใบซาซา
เป็นคนละแบบซื่อ
เออ แม่นได้แม่ย่า แม่นได้
ข่อยไปซื้อผักตังโอแน่เดี๋ยวบัด
ก็ได้อันนี้สิบ่
เอามาซื้อผักตังซ้ายก็ว่าอันนี้
สรุปอันไหนเดี๋ยวนี้เนาะ ตั้งสายตั้งโอน้ำเดียวกันบัดนี้
เอาเคยเห็นเคยกินมัน
ผักชีนี่คือผักญาติๆเพิ่นมาร่วมกันนี่เนาะแฟนเนาะ
แม่น
แบบว่าตัวใด ส่วนหลายเพิ่นๆฮอดบ่ได้ซื้อซ้ำพี่น้องเนาะเพิ่นเอามาโมเอามาตุ้มมาโฮมกันเลย
คันเป็นบุญสินะพักงานน่ะบ่ค่อยได้ซื้อดอก
บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ
ซื้อแต่บ่หลาย
ชิมยังเฮ้ยน่ะชิมน้ำแน่
ชิมยัง
ชิมยังน่ะชิมน้ำแน่ สไลด์ชิมน้ำแน่
ชิมน้ำแน่
เฮ้ย เอ้าจะเบิ้งอ่ะอุ้ยอันเดียว
หลายแล้วนะมีอันเดียวผู้ใดก็อยากบาท
ขนมมุกอันเดียว
บุรคำบุรคำไอ้บุรคำกินว่าบุรคำ
เอาเด้อ
สีแดงดอกสีแดง แกะก่อนใจเย็นใจ
เนี่ยได้ไหนกันผีตัวนี้เห็น ไม่ได้มั่นใจเลย
คนวะ 2 3 4 5 6 7
บ่นับค่อยเข้าไปอย่าเด้อ
นับที่ซื้อนับที่ซื้อ
คอยสิเอาคนเดียว
บ่คักแล้วนับที่ซื้อนี่นะอันน่ะ
นี่
อ้าวโตต่อเลย
กันกล้ากินกันฉีดยาฉีดยังเรียบร้อยได้นี่
เฮ็ดแบบเบา
แม่พอ อะไรมาใช่เหย
บ่เป็นหยัง
มาเฮ็ดบ่
ๆเห็นบ่บ่อยากกินแล้วว่ากันบ่ให้แล้ว
แล้วเวียกแล้วงานก่อนจังเฮ็ดกินนะ
ฟังในอ้วนเพิ่นว่านะ
มาแล้วอ้วน อ้วนแหละเป็นคนเฮ็ดอะ
เอาเราเหมือนว่า หมู่เพิ่นมาตูแล้วสิได้เฮ็ดอันมาอันชวนกันพอดนะเพิ่นว่าเพิ่นบ่พอนบ่พอนเขาก็เลยแต่งเวียกเพิ่นล้างถ้วยล้างบ่วงกันพอดได้บัดนี้
โอเคป่ะ โอเคป่ะพอน
กันพอดได้บัดนี้เพิ่นเพิ่นชวนหมู่อันว่าเขาว่าซื้อ
เราว่าเราบ่เอาแผนกล้างถ้วยเราก็แต่เช้าผมมื้อนี้ค่ะ
ไป
แต่นี่จะมาเปลี่ยนแผนกนะบัดนี้ว่ะ
ตะกี้ว่าไผว่าพรล้างถ้วยติ
เรื่องหัว
ไปเลย
เปลี่ยนแผนกไว้
เปลี่ยนไว้พ่อค่ะชมเพิ่นได้แล้ว
ชมเพิ่นแน่ป่ะกันพอดมันอยู่ให้เลยมั้ยที่พอดบ่เป็นหรอวะ กันเต้นไปได้อยู่เหรอเต้นแต่ปีละเทื่อสงกรานต์เหรอ
มากุ้งมาเคยได้ไง อยู่ไส
กำลังจะพาบางงานนี่ปวดมันหุ่งเลยว่ะ
เนาะ
ก็หมูอยากเอามาจักกัน
บ่ได้เฮาบ่ได้ย่ำยิ้มตอนเพิ่นสิกินช่วงนี้บ่
ช่วงนี้หมูอยากอะฮะก็ยังไม่ละ
แล้วจัง
อยากก็ตามมาหุ้งนะ
ถ้าอยากบรรทัดตามโตนี่ครับกับ
เช้านี่
โย่ จะเลี้ยงหยังก่อนได้บ่ มันแดดชอบเลย หากระต้มน้ำตัวมากินต้มยังช่วงหิวข้าวหิวน้ำเนี่ย เลยสบายดีเด้อพี่น้องเลยนะ เก็บผักเก็บหญ้าน้ำกันมื้อนี้ อะไรอะไรน้ำมันเนาะ เนี่ยอู้มันมีหลายหลาย ใส่กล้องหลาย
ป้าให้คักแท้
งามเนาะหมดเลย เลย
หาคุดขังทั้งนี้ก็บาททั้งนี้ด้วยกัน หาคุดขังให้เราทั้งนี้แมวมีบ่าวอะไรกัน แดดช่องใกล้กูแดดตัวนั้นอยู่ได้เลย
เพิ่นว่ามันเต็นอันนี้ก็สองอันจ้ะ
บอกกันว่าแดดช่อง
ลงยังนี่
บอกแดดช่องใครกูตัวนั้นอยู่ได้ตัวนั้นตัวเบิ้งแน่ตัวนั้นนะ
บ่แล้วเพิ่นว่าเอาเต็นมาสองอันจ้ะ เพิ่น
หลังให้เลยน่ะ เอาไปมุ่งให้แม่เอาไปมุ่งตั้งพุ่นเลย
บ่เพิ่นว่าทางผู้ใด แผนกนั่นผู้ใด
แหลดดีดอได้อยู่หั่น
เฮ้ยแม่นอยู่แผนกกันล้างถ้วยนั่นกายแบบ
บ่คือว่าเพิ่นเอามาให้แม่ครัวสองอันบ่อันเป็นนี่บ่
มา
เออ รถไปฟ้องไปร้องเอารถ
ทั้งแกงทั้งหยังเบิดมื้อเนาะ
เติมกินแล้วทั้งหมดแล้วทั้งแน่กันถามเพิ่นมาเพิ่นเอามาเบิดแล้วบ่
ถ้วยแน่
ฮะ
พี่ทั้งนี้
พระเจ้าพระเจ้า งัวกูปล่อยแล้วบ่ งัวปล่อยบ่ในคอกน่ะ
นี่ยังบ่ปล่อยงัวปล่อยควายมาปล่อยเด้อ
มาทางไหนครับพระเจ้า
เมื่อยเลยเนาะโอมมา
สบายดีเด้อสมมุติ
ถามกันที่กันนะคิดใช้กันด้วยได้จ้ะ
หมูทั่วเฮามาพี่เด้อ กระเดิดมาแล้ว มันอยากขยันแน่นี่เนาะมันบ่ค่อยงามแล้วผักชี กินกับลาบไว้ตัวนี้เนาะ
แต่ยากเขาได้ได้อย่างนี้เลย
ยังว่ามันใหญ่ มา ผักหญ้ากัน
ทำเลยมาหุ้งน่ะ
พี่กองข่าวแล้ว
บ่
พี่กองข่าว
เริ่มหาเปิดกล้องกล้องเข้าแล้วเนาะ
เรียนว่าหามาหุ้งนั่นย่ำมาหุ้งมาหุ้งอยู่ทางนี้
เริ่มหาแล้ว
เออนั่นแหละจังว่าว่าสิเอ็น สิเอาไปให้ทางนั้นนะ
อ่ะทอจำเขากิน
เออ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 
พี่เด้อเนี่ยมาหุ้งอยู่ตรงนี้
หลายเดี๋ยวมันสิบ่บวบแล้วคือมือเนาะ
ตามเขากินน่ะ
พี่ห้อยมาทางนี้ครับ
ว่าสิตำเพราะว่าเปื่อยดิ
นั่นแหละ
มีอยากเฮ็ดได้
จื้อเด้อตัวใดล่างแล้วตัวใด
เฮ้ยนั่งอยู่นั่งอยู่
จื้ออยู่ดอกน้ำย่อยอยู่
ไปบ้านกินเพื่อเว้นมันจะเล็ดแล้ว
โอ้โหไม่ทำ
น้ำมันเด้อจ้าเด้อน้ำมันเด้อจ้า
เดี๋ยวเพิ่นก็เก็บแล้ว
แต่แน่แต่แผนกล่างแล้วอ่ะ
ได้หรือเปล่า
เนาะ
แผนกล่างที่เหลือแล้วอ่ะ แผนกใส่จับเอา
ซอย ซอยซอย เห็นงูเปิดดี ผูกงูน่ะดิเอายังไม่พิษ เลิกไปสั่งไป
อย่าได้อย่าให้ได้ ผู้คนแดดก็เฮาก็มีได้ เขานั่งอยู่ห้องอยู่อย่าให้อยู่ห้องได้ นั่งปอกผักอยู่ดีก็ให้ว่าซั่น
สิบ่ มันเค้กมันของ
ไปถามเรื่องปอกว่ากิน
เอาเฮ้ยเตยลงทางพุ่นได้น่ะ ชุบขึ้นอีกแน่
มันบ่ต้องเอาไม้มามัดเสาก่อน เอามาเจออยู่
แม่มวยอยู่แผนกเก่าอยู่บ่
อดทนเอา
เอ้ยไปไหนยังน่ะ
อย่างแดง
บ่ เพิ่นคือสิบ่อยู่แผนกล้างหรอกแม่ แต่มันโอ้โอ้
ไผ
เออ แผนกแจ่วแคบหมู
แม่โอมนะ
แล้วเปลี่ยนแผนกแล้วบ่วะ
บ่ เราบ่ได้เปลี่ยน
ยังล้างถ้วยคือเก่าอยู่
ต่อยังกันอยู่แนมเบิ่งนี่ ไผบ่เฮ็ดข่อยฮู้โลด ข่อยไปรายงาน
ตายกันมาเพิ่น กันมาไผบ่เฮ็ดแต่เพิ่นรายงานได้น่ะ เพิ่นจดรายชื่อเลยน่ะ
หลายบ่
เจ้าว่ายังอยู่แผนกเก่าบ่ว่า เปลี่ยนแท้วะนะ เปลี่ยนแล้วมาอยู่นำแม่
เราเปลี่ยนแล้ว
บัดเราถามคืน
บ่ ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นทอดเขียบหมูแล้ว ฮ้อน เปลี่ยนให้นางครอบครัวแล้ว บัดนี้ทอดเขียบหมู
จะได้เฮ็ดจนเมื่อยบ่ได้เบิ่งเฮาเลย พอเฮาไปเฮ็ดนั่นนี่นั่งอยู่ หรือว่ากินข้าวกินน้ำ มารายงานนะบัดนี้ เว้าเฮาได้บัดนี้
มีกล้องอยู่น่ะ
แล้วมีกล้องนี่
เออ น่ะ เพิ่นติดไว้บักใหญ่หนึ่ง
อธิบายเพิ่นซะ เพิ่นเว้าก็หมดเลย
เออ นั่นแหละกล้อง เออ ข่อยอยากลบกล้องน่ะ ไปนั่งทางปอกผักเทียมพุ้นเด้อ
อันนี้ก็มีร้านน่ะ
ไหนมาเด้อ มันตากแดดมาเลยนี่
เออ
ได้แผนกนะ
แผนกนะ แผนกทิ้งขยะบ่
บ่ แผนกเพิ่นเอาผักไปล้างนะ
เออ จอมนี่ นี่เขาถามอยู่นะ เออ มันบ่แม่น
เอ้า แผนกไปแผนกมันได้ยัง เอาสิบอกเลย มันหนีมาเลย
ใส่ใหญ่ได้แต่เจ้าผู้เดียว ชงเอ็กเกินเก่งใน
เต้นมาเจ้ามาข้าง ข้างว่าเมือนป้าก็บ่ได้แล้ว สีขาวสองอันนี้แม่นบ่ เออเนาะ คือว่าแปดอันเพิ่นคุยกันนะบ่ นี่มันครบแปดอันนะบ่นี่
น้ำหั่นหกอัน น้ำหั่นหกตัว น้ำหั่นกะสาม น้ำตูบมาเจ็ดอันนะว่านี่น่ะ
คือว่าคุยกันแปดอัน
อย่าเบิดบ้านเลยว่า
โยกเบิดเบิดก็สิได้มันบ่คู่กันเนาะ มันฮ้อนแดดเนาะ อุ้ย บางงานเพิ่นก็บ่ได้ใช้หลายปานนี้ เพราะมันอยู่นำอันใต้เฮือนใต้ซานสิเด้ เออเนาะ เฮาโดน เออ เฮาโดนมันโล่งเนี่ย มันอยากใช้เต็นท์หลายบัดนี้ ที่เฮาอยู่ตารางเฮือนตารางซานไปแล้วก็แล้ว
ก็บ่โล่งเนาะ เข้าไปอยู่
มาคุ้งเพิ่นเอาไปปอกแล้วบ่อิน
เออ มาแล้ว
โอเคจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องปอก ผักหญ้าล้างไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เสือตะปูตะโก้อยู่พู้น เจียวน้ำมันหมูกินกับตำบักหุ่งบ่ ขออะไรมาเกลือมันใช่ก่อน มีแกงตาวแล้วปะเตอะ เนาะ จักที่ว่าหิว หิวก็ว่าไง
ก็ล้างแล้วเนาะ เดี๋ยวไปใส่น้ำกัน
ล้างแล้วว่าตัวนั้นน่ะ คือน้ำย่อยสายสิหรอ
ใส่น้ำกัน
คือบ่ว่าใช่ว่าไปบ่ไปเก็บเพื่อนเลยเส
แกงได้ฮะ เอาบ่ กินได้บ่ เฮ็ดพักแล้วก่อนเนาะกินเนาะ แกงตาหัวใหญ่ ยังเครื่องหม้อเป็นไงน้องเตย
โอ้ยเป็นโทษเลยนี่มันเป็นโทษไปได้
เฮ้ยมีหลายร้านเด้อเด้อ หลายร้านว่าไงเจ้าบังกันน่ะเฮ้ยผมมีจังร้านมานี่แม่น้อยมา
นี่นะ
เขาตัวเชื่องแล้ววะ
ก็จะผูกแขนมา
ไปรีบมาแล้วว่ะ
จุกอยู่ไพ่จะเห็นตัวจุกเลย
เพิ่นขาได้ซื้อออกแล้ว
จุกเราอยู่ในไพ่อะ
แทนเด้
บอกกันว่าคำกาย10 โมงน่ะคิดออกว่าท่านฮอด10 โมง
แต่ไงเขาบ่ได้เบิ่งนะ
เขาคือเก่า
พ่ออยากกินนะว่าแกงตาว เรียบร้อยดิ เอ้าตัวนี้เป็นยังตัวนี้ตัวเก้าป่ะ ไม่เห็นนะตัวนี้
จังเลยขโมยจัง ขโมยแล้ว ขโมยลืมลูกไปกูแล้วว่าใช่ไหม จริงว่าใส่แขนเท่า โอ้ยเจ็บปาก
เปลี่ยนกันใจบ่เลย มาแม่ มาแม่ที่กันก็ไป เออคิดว่า แกงตาว แกงตาว อย่างเดียว
ลงมาขัวบ่
เออเดี๋ยวตักเอาให้ เอาอย่างนี้มาย่อแม่พ่อ มาย่อไปเลย เดี๋ยวตักให้ โอ้ย นี่มันซ่า
บ่แม่นแล้ว เอาเข่าด้วยเข่าน้ำกล่อง
เข่ากล่องบ่
กล่องกล่อง
หัวตัวนี้ได้บัดนี้
ตักเลย
ก่อนได้ไหม ตั้งสาย
จะโคตรพอนะ
เดี๋ยว
หัวนี่บ่จ้ะ
กะเพราเหรอ
รีบบ่
เออก็ แล้วอันนี้ก็ได้ เออน้ำหลัง หัวข้าวเดียวนี่ แล้วแต่เราว่าเราบ่กินแต่ตัวเด็กว่าแล้ว
ใส่กระตุก เรียบวงเลย เข้าน้ำมันบ่
เออ ใส่กระตุกได้ไหวนะ
ชิดกันลงออกได้กับพักนี่ใช่
บอกไว้แล้วว่ายังขัวหมูอยู่กันมาตาค่ะ เฮ้ยเข้าตรงกลาง เอออยู่ไหน ป้าจ้อย ให้แน่เพิ่นสิไปใช้ห้องเพิ่ง พริกเกลือ พริกหน่วยพร้อมแล้วพริกหน่วยเพิ่นว่าบ่เอาพริกป่นพริกป่นหมูใช่
เอาเกลือดิ เกลือก็บอกพริกบ่ แป้งนัวเขาบ่
เป็นนัวเอาแล้ว
ผูกว่าอยู่ผูก
อยู่
อันนี้มันคืน กำไรก็ได้
อ่ะถ้วยแบ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ยืมบักเล่นแน่
เดี๋ยวว่าจะขึ้นกินบอมบอมเลย ก็ยังบอกอยู่ว่ามันขึ้นมันกินบอมบอมเลย
อะไรมี
ไป เมื่อยจะมาเพื่อจะกินเบ้าจักให้เขาให้พวก ให้คนก็ไม่ถือขนมเมื่อยมันจิตใจเลย
บ่นะบ่หลายปานนั้นหรอกข้าว
เดียวบ่ว่าเลยว่า
สองกองกับสองถุงเลย
สองบ่
เออ
เออมา
เอาพอนั้นได้ละสองว่าสองกอง เกลือมันวะ รสดีรสที่มันอะไรใช่
ลายแล้วก็เกลือแค่นี้ก็ได้ต้อง เต็มถุงบ่
หัวยนาย ไปค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวก่อน ข้าวเช้าก่อน เราสิได้เฮ็ดต่อนำเพิ่น เอาข้าวต้มมา อยู่นี่แล้ว <laughs> ง่ายๆ อยู่นี่เลย หมู่เพิ่นกินบ่ได้เด้ กินข้าวแล้ว มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดบัด พักกันแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะ เอาล่ำลาป้าลุงส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว มาเด้อ กินแคบหมูนำกัน นะ ข้าวนะเฮ้ย นำป้าจ้อยนะเต๊อะ แม่นบ่ ไปๆ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย